มามันเขา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยว
อย่าตามเบา
วันนี้วันที่ 11
อ้อนเจ้า ที่ที่
เมษายน 2568 นะครับ เวลาประมาณ 10 โมงเช้านะครับ วันนี้เราอยู่ที่
แต่ นำมาลายาง
ตลาดนัดอาหารป่านะครับ อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตลาดแห่งนี้ก็เปิดประมาณตั้ง 9 โมงเช้านะครับเป็นต้นไป ก็จะเป็น สินค้าตามฤดูกาลนะครับ เป็นอาหารป่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผม
ขอโทษเด้
อันนี้ก็จะเป็น ตั๊กแตนนะครับ
อ
ตั๊กแตนตัวใหญ่ๆนะครับตัวนี้
จริงเธอจงควัน
นี่นะครับตั๊กแต
อยากเห็น
นตัวใหญ่ๆนะครับ ผมเคยถามถุงละ 100นะครับตัวนี้
เมื่อสาย ไม่ถือประมาณ
ตั๊กแตนมีเยอะนะครับตั๊กแ
อย่าตาม
ตนตัวใหญ่ๆนะครับถุงละ100นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แมลงนะครับ นี่เป็นแมลงนะครับ แมลงทอดตั๊กแตนทอดนะครับ นี่เป็น ดักแด้นะครับ ตัวนี้จะเป็นดักแด้ ฝั่งนี้จะเป็นตั๊กแตนทอดนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น หนังนะครับ อันนี้เป็นหนังควายนะครับ อันนี้เป็นหนังควาย อันนี้เป็นหนังควายที่เขา ต้มเสร็จแล้วนะครับ มีถุงเล็กกับถุงใหญ่นะครับ อันนี้เป็น ถุงเล็กนะครับ
ผมกินไป
อันนี้จะเป็น แกงขี้เหล็กนะครับเขาแกงไว้เรียบร้อยแล้วแหละต้มไว้เรียบร้อย
จะได้ทำยานั่งความแกง
เดี๋ยวเราเอาไปจัดการนะครับ อันนี้จะเป็น ไข่ผำนะครับ ตัวนี้ไข่ผำ
ดูนะ
ไข่ผำ
ผมไงหน่อยเดียว พรุ่งนี้แล้วเจ้าเขา
ตรงนี้นะครับไข่ผำ
แต่งงาน ใจอ้าย
วันนี้เป็นช่วงสงกรานต์นะครับก็เลยมีงานนะครับ
ถูกร้าว ถูกทรมาน น้ำตาเปียกนอน
นี่เป็นน้ำยะนางนะครับไปแกง
100%
ใส่ขี้เหล็กนะครับ
อายนี้อกหักแน่นอน
ฝั่งนี้จะเป็น ข้าวโพดต้มนะครับ
เพราะคน นี้กำลังคลอน
ข้าวโพดต้มเผือกมันนะครับ
ห้องหอนอนไม่ใช่
ถั่วลิสงนะครับ
ตั วเรา
มันปล่อยหมูค่ะมันหวาน
ม
พีรุ่งนี้เราต้องกลายเป็นผู้แพ้ หากจริงแต่โดนลอยแพ เจ็บปวดโดดแดเพราะเจ้า
ข้าวโพดถุงเท่าไหร่แม่
เรา
20 บาทจ้า
อ๋อ20 บาท9 บาท
แล้ว
อ๋อครับเดี๋ยวครับ
แฟน ต้องเป็นคน
ก็จะมีข้าวโพด
เก่า คำเชิญมา
อ๋อครับ
เจ้าสาว
มีเผือกมีมัน
ให้เรานี้เป็นคน
พลอย อันนี้จะเป็น
นอน
สีเหลืองเป็นพลอยนะครับ
ไว้ งานเขา
สีเขียวเป็นข้าวเม่านะครับ
งานล้อมบัว เป็นคน
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
หัวลา
มะม่วง
คอยวัน
ยงชิด
งาน
ชมพู่นะครับ
ญาติ น้องที่เป็น
นี้เป็นมะขามเทศ
สัง ถึงใจต้อง ไปทำงาน
นี่เป็นมะขามเทศกับ
วันงานน้องเลย
องุ่นนะครับ เรียกถุงเท่าไหร่ครับนี่
แก้ว
มะเขือเทศ
มีแล้วเจ้าเขาพักผ่อน ส่วนอ้างเป็นเพื่อนหาเห็นบ่ได้มาเสียง
ฝั่งนี้จะเป็นแตงโมนะครับ
วัน แดง ช่วงงานกินดอง ให้น้องครบกันทุกแนว
ฝั่งนี้จะเป็น
ตำแหน่งอารมณ์
ดอกกระเจียวนะครับ
คนงานแถว
ดอกกระเจียว
ก็เป็นเกียรติแล้ว
ฝั่งนี้จะเป็นมัน เป็นพลอย
งา
แล้วก็ข้าวโพดเหมือนกันนะครับ
น
มีซอยความค่ะ
ครับผม
ครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ
อาหารป่าเยอะนะครับ อันนี้เป็นแมงจีซอนทอดนะตัวนี้
ในช่วงนี้ก็กำลังไลฟ์ กับเป็น
แมงจีซอนนะครับ
อย่างมากมายเลยทีเดียว
40 บาทถุงละ 40 บาทนะครับตัวนี้ แมงจีซอนตรงนี้ถุงละ40นะครับ เป็น ม่วงนะครับมะม่วงเบานะครับ
มีแล้วเจ้า
ฝั่งนี้จะเป็น
เขา พักผ่อน
หมากบัวนะครับฝักบัว
ส่วนอ้างเป็นมือสังหารเพื่อตัวเดินทางเสียง
ตัวนี้จะเป็น อันนี้อย่างข้าแม่นี่
โอ้แซว
ไว้จ้าไว้
อ๋อหน่อหวายนะครับ
งานกินรอ
อ๋อหวายไปเอาไปแกงนะครับ
ให้น้องครบกันทุกแนว
แกงหวาย
ตำแหน่งอาย
ฝั่งนี้จะเป็น
คนงานแถว ก็เป็นเกียรติแล้
หวานนะครับ หวานกับเห็ดนะครับ
ว ที่มือ สห
หวานกับเห็ด เป็นชุดให้เรียบร้อยหมดนะครับไปแกงได้เลย มีผักอยู่ด้านใน นี่จะเป็นหน่อไม้สดนะครับช่วงนี้หน้าฝน หน่อไม้สด
มันเก็บของเองเลยจ้ะไม่ได้เบิ่งเลยวัน มันกันโจทย์หาเอง
ฝั่งนี้จะเป็น
ต่อเพลงไปเด้อเด้อ
แม่เป่งนะครับ
ครับ90 บาท
ตัวนี้เป็นแม่เป่ง
ไป
ตัว
แม่เป่งนะครับ
เอาปะให้90 บาท90 บาทเอาปะ
แม่เป่ง
เอาปะ
นี่เป็น
แก้ว
กระป๋อมนะครับ เรียบร้อยครับ
เอา 82ในรถไว้ในรถหนึ่ง
กระป๋อมกับแย้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกิ้งก่านะครับตัวนี้กิ้งก่า
เอาไป
ฝั่งนี้จะเป็นแย้นะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นไข่มดแดงนะครับ จะเป็นแมงจีนูนนะครับ
น้ำตาโด
ไอ้พ่อเอาที่อะไรพ่อ
ฝั่งนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับฝั่งนี้ ปลาเนื้ออ่อน
เดี๋ยวเรียวบ่เนี่ย
กัน
ครับ แมงจีซอนนะครับ แล้วก็ แมงจีนูนนะครับ ไข่ผำ อันนี้จะเป็น สมประจอมนะครับตัวนี้ สมประจอม แมงจีซอนนะครับ จีซอนไข่มดแดงนะครับตัวนี้ นี่จะเป็น ดักแด้นะครับ ขนมนะครับตอนนี้ ดักแด้นะครับ ตอนนี้จะเป็นตั๊กแตนทอดนะครับ โอ้บักยาง นี่บักยางนะครับ แม่บักยางถุงอะไรครับเนี่ย อ๋อถุงละ50 บาทเนี่ยยางนะครับ ยางเชื่อนะครับ
อย่างแม่ เจ้ามีแรง
ฝั่งนี้จะเป็นหน่อไม้นะครับ
นักร้องหลาย บ่อยากให้เรา
เดี๋ยวผมพาเบิ่งอึ่งนะครับ นี่อึ่งนะครับอึ่งอ่าง อึ่งอ่างอึ่งอ่าง ตัวนี้จะเป็นอึ่งนะครับ
โลละ500
กิโลละ500นะครับ
ราคา400ครับ
400เนี่ยไอ้ตัวอึ่งไข่โล500นะครับ ถ้าอึ่งร่วมนี่400นะครับ
เก็บสี่ลูกเก็บสี่ตัวมันตัวไหนเก็บใส่
ตัวใหญ่ๆนะครับ อึ่งตัวใหญ่ๆ
นี่นะจ๊ะ
อึ่งตัวใหญ่
เอาจะเครื่องโล เอาตัวใครเด้อ
นี่จะเป็นห้างเผิมห้างมิ่มนะครับนี่ เผิมห้างมิ่ม เผิมห้างมิ่ม ฝั่งโน้นจะเป็นนกนะครับ นก จะเป็นนก อีนูน โอ้นี่ครับแย้นะครับตัวนี้แย้ ตัวเป็นๆนะครับ แย้
บอกไอ้โลกดาว ได้ ว่าอยากให้รู้ว่า
เป็นจักจั่นนะครับ จักจั่นแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นแมงจีนูนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น แม่เป้งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ไข่มดแดงนะครับ
ทำไมตัวสี่ทำไมตัวสี่
ตัวนี้จะเป็น
เสียงที่ถูก
แมงแคงนะครับตัวนี้แมงแคง
เราจะ
ฝั่งนี้จะเป็น
แม่พาเขาไปบ้านไปเล่นน้ำ
แมงดานะครับ
มื้อนี้ก็วันที่11นะครับ11
โอ้ฝั่งนี้ก็เอิงนะครับเอิงตัวใหญ่ๆนะครับ เอิงตัวใหญ่ๆนะครับตัวนี้
นายพระทอด
ฝนแรกนะครับก็จะมีเอิง ตัวอ้วนๆนะครับตัวใหญ่ๆเลยครับโอ้ ไข่เต็มท้องเลยครับนี่ เอาไป
ทีนี้ก็
ต้มใส่ใบบักขามนะครับ
ในคุณก็ดู
เอิงตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับเอิงตัวใหญ่ๆเอิงไข่นะครับ ฟ้าใหม่ฝนใหม่ก็เอิงออกนะครับ ฝั่งจะเป็นผักนะครับ กับเขียดน้อยนะครับ
หากเจ้าสักคน ที่ให้อายอยู่จังใด
นี่ก็เป็นบักยางนะครับ
หมดกำลังใจ
ถั่วต้มนะครับ
จะสู้ต่อไป
ข้าวโพดต้มนะครับ
มีเธออยู่ด้วย
ฝั่งนี้จะเป็น
ยังได้ช่วยแก้ปัญหา
แมงแคงนะครับ
ที่ปรึกษา
แมงแคง
ยามตกทุกข์ได้ยาก
จะเป็นแมงจีนูนนะครับ
คนอยู่ด้วยกัน
สินค้าก็จะคล้ายๆกันนะครับ
มา
นี่เป็นจักจั่นนะครับ
ที่มาห่างเรา ให้มันทำใจลำบา
ฝั่งนี้เป็น แมงจีซอนนะครับ
ก อยู่จังใด
จะเป็นหอยเชอรี่นะครับ
ยามน้องนี้เป็นอีกา เว้ามาคิดน้อง
หอมแดง
ถ้าเธอ
ปลาร้า อันนี้เป็น
ไม่มี
ขี้กระบองนะครับตัวนี้ ขี้กระบอง สมัยผมเป็นหน่อยก็ได้ใส่อยู่นะครับขี้กระบอง ได้ใส่กันขี้กระบอง ทุกมือก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ
คนเดียวบ่ได้ ให้ที่มาคำที่ ยามให้
ข้าวโพดต้มนะครับ
ใจ ยามขาดเธอไป
อันนี้บักหวดขานะครับ
คง ตายทิ้งขึ้นมา
บักหวดขานี่ว่าได้กินโดนแล้วนะครับบักหวดขา
อยู่จังได้
มัดละ10 บาทนะครับ
น้องถ้าบ่มีเจ้า
ถั่ว เป็นเขียดน้อยนะครับ
คงเศร้า
เขียดน้อยกับ
เหลือใจ
ถั่ว
จะได้ มา
บักถั่วมัดเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ เมื่อนี้
มัดละ10 บาท
เจ้าได้เป็นหมอยาว
อ๋อครับ ครับ
สามมัดนี่เจ้า
ขันน้องมาทิมาตาคิดเบิ่งรถนา
อ๋อครับ แม่เอาบักถั่วเลย
อีผิวจังใด
ซื้อบักถั่วนะครับ บักถั่วบ้านๆ นะครับ บ้านๆ เอา 20 บาทนะครับแม่
ตำแซ่บ
ขาดน้อง ให้ผมทรมาน
ครับผม
น้อง
เรียบร้อยนะครับ
คนเดียวก็ได้
อ๋อครับ
ไปสิมา
ครับผม เป็นบักอือนะครับ ฟักทองนะครับ
ถ้าขาดเธอไป คงตายที่ลา
ฝั่งนี้จะเป็นปลา
อยู่จังได้
ครับ
แน่นอน ถ้าบ่มีเจ้า
เป็น
เหลือใจ
หน่อไม้สดนะครับ จากบักม่วงนะครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆ นะครับ ตลาด เป็นบรรยากาศรอบๆ ตลาดนะครับ ตอนเช้าๆ ผมมาจากกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนะครับ ก็เลยแวะมาที่ตลาดตอนเช้าๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับผม สวัสดีครับ